ฮัลโหลสวัสดีครับหมูปิ้ง Channel ครับผม มาเดินตลาดมีผักเยอะแยะเลยผักอันนี้ผักเสียโพส ครับ
โลแล้ว
สวัสดีครับเจ๊
ขายไปอย่างนั้น
มีอะไรคะ
ไอ
มีอะไรรับใช้คะ
นอกจากขายหอยแล้วขายอะไรด้วยครับผม
อ๋อ
นอกจากขาย
ที่แถวนี้ขายหลายอย่างนะคะ
อ๋อขายอะไรมีอะไรมั่ง
มีทั้งปลาสดนะคะ มีทั้งผักค่ะ
มีทั้งปลาสดอ๋อครับผม
แล้วก็มีทั้ง
แล้วมีอะไรอีก
หมูยอก็มีวันนี้ขายดี
อ๋อ
หมูยอขายหมดแล้วค่ะ
เออ ตัวขายไหม
ตัวไม่ขายแล้วแก่แล้วค่ะไม่มีใครซื้อแล้วค่ะ
อ๋อไม่ขายอ๋อแก อ๋อครับขอบคุณครับ ขอเชิญมาอุดหนุนนะครับตลาดนัดพฤกษา12แม่ค้านี่ขายหอยตัวเริ่มเลยนี่
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่ะโชว์
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ่ะโชว์หน่อยอ่ะโชว์หน่อย
อ๋อเนี่ยหอยสวยหอยลายใช่ไหม
หอยสวยนะคะ หอยแม่ค้าก็สวย
หอยลายเอาไปผัดใช่ไหม
จ้ะ
เอาทำอะไรกินได้มั่ง
ผัดน้ำพริกเผาค่ะ
นี่ปะแล้วอะไรอีก
ใส่คนละพาข้าว
ผัดกินกับผัวไหม
กินกับผัวอร่อยค่ะ
อร่อยครับครับขอบคุณครับครับผม
บังเอิญแม่ค้าไม่มีผัวค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
จะหาผัวให้เกิน
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ